นานมาแล้ว ในฟาร์มที่สวยงามและเงียบสงบ มีลูกเจี๊ยบตัวน้อยสีเหลืองสดใส ชื่อว่าเจี๊ยบ เจี๊ยบไม่เหมือนลูกเจี๊ยบตัวอื่นๆ เพราะในขณะที่ลูกเจี๊ยบตัวอื่น ชอบจิกหนอนและคุ้ยเขี่ยดิน เจี๊ยบกลับเงยหน้ามองท้องฟ้าอยู่เสมอ ดวงตาเล็กๆของเขาเต็มไปด้วยความฝันอยากจะบิน ทำไมเราบินไม่ได้ครับแม่ เจี๊ยบถามแม่ไก่บ่อยๆ นกทุกตัวบินได้ ทำไมลูกเจี๊ยบอย่างเราถึงบินไม่ได้ล่ะครับแม่ แม่ไก่ใจดีตอบว่า ลูกเอ๋ย ลูกเจี๊ยบอย่างเรามีหน้าที่อยู่บนพื้นดิน คุ้ยเขี่ยหาอาหาร และดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจ้ะ แต่เจี๊ยบไม่เคยยอมแพ้ เขาเฝ้าสังเกตเหล่านกที่โผบินไปมาในอากาศ ทั้งนกกระจอกตัวเล็ก นกพิราบตัวอ้วน และเหยี่ยวที่สง่างาม เขาสังเกตปีกของพวกมัน ทิศทางการบิน และลมที่พัดพาพวกมันไป วันหนึ่ง เจี๊ยบตัดสินใจว่าเขาจะต้องหาวิธีบินให้ได้ เขาเริ่มจากการกระโดดสูงๆทุกวัน พยายามกระพือปีกเล็กๆของเขา แต่มันก็ยังพาเขาไปได้ไม่ไกลนัก เจี๊ยบเริ่มสร้างเครื่องร่อนเล็กๆ จากใบไม้และกิ่งไม้ เขาลองกระโดดจากก้อนหินสูงๆ แต่ก็ตกลงมาทุกครั้ง คืนหนึ่ง เจี๊ยบยังคงครุ่นคิดถึงเรื่องการบิน นกฮูก ตาโตสีน้ำตาลผู้รอบรู้ ซึ่งเกาะอยู่บนต้นไม้ใหญ่ เห็นความพยายามของเจี๊ยบ เจ้าลูกเจี๊ยบตัวน้อย เจ้ากำลังมองหาอะไรอยู่หรือ นกฮูกถามด้วยเสียงทุ้มต่ำ ผมอยากบินครับ คุณลุงนกฮูก ผมอยากขึ้นไปบนฟ้าเหมือนพวกคุณลุง เจี๊ยบตอบด้วยความหวัง นกฮูกยิ้มเล็กน้อย การบินไม่ใช่แค่มีปีก แต่มันคือความเข้าใจในธรรมชาติ และความกล้าหาญที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง นกฮูกเล่าเรื่องลม การทรงตัว และการใช้กระแสลมให้เจี๊ยบฟังอย่างละเอียด เจี๊ยบตั้งใจฟังทุกคำ เขาใช้ความรู้จากนกฮูกมาปรับปรุงเครื่องร่อนของเขา เขาสร้างปีกที่ใหญ่ขึ้นและเบาขึ้น และเมื่อลมพัดมาในวันหนึ่ง เจี๊ยบก็ขึ้นไปบนก้อนหินที่สูงที่สุดในฟาร์ม ด้วยหัวใจที่เต้นรัวๆ เขากระโดด ครั้งนี้แตกต่างออกไป เครื่องร่อนของเขาไม่ได้ร่วงลงมาทันที แต่มันร่อนไปในอากาศชั่วขณะหนึ่ง แม้จะแค่ไม่กี่ฟุต แต่มันก็มากพอที่ทำให้เจี๊ยบร้องออกมาด้วยความดีใจ เจี๊ยบยังคงฝึกฝนอย่างไม่ลดละ ทุกวันเขาจะเรียนรู้จากความผิดพลาด และปรับปรุงเครื่องร่อนของเขาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดวันหนึ่ง เจี๊ยบก็สามารถร่อนไปได้ไกลขึ้น ไกลขึ้น และสูงขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา เขาไม่ได้บินเหมือนนกตัวอื่น แต่เขาก็ได้สัมผัสกับท้องฟ้าอย่างที่เขาฝันไว้ เจี๊ยบกลายเป็นเจี๊ยบน้อยนักบินที่ทุกคนในฟาร์มรู้จัก และเขาก็สอนให้ทุกคนรู้ว่า ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสามารถเป็นจริงได้เสมอ ถ้าเรามีความพยายามและความกล้าหาญมากพอ